ต่อไปท่านท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับท่านพลเอกชัยชาญครับ
ครับกราบเรียนท่าน ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้เกียรติครับผมขออนุญาตกราบเรียนเพิ่มเติม ตามที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านขออนุญาตที่เอ่ยนามครับท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านได้กล่าวนะครับว่า ในเรื่องขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นหน่วยงานที่มันเป็นกิจการงานที่งานการกุศลที่จะดูแลทหารผ่านศึก ต้องกราบเรียนท่านสมาชิกว่าทหารผ่านศึกปัจจุบันนี้มีทั้งหมดประมาณ หกแสนห้าหมื่น คน ถ้ารวมว่าครอบครัวด้วยประมาณสามล้านคน สิ่งต่างๆที่กระทรวงกลาโหมและองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้ดำเนินการนี้เพื่อที่จะดูแลทหารผ่านศึกให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ในการดำเนินการนั้นเรื่องงบประมาณนั้นกระทรวงกลาโหมองค์การทหารผ่านศึกนั้นก็ได้รับเงินอุดหนุนโดยผ่านกระทรวงกลาโหมในบางส่วน แต่เนื่องจากว่าได้มีที่ผมกราบเรียนท่านประธานแล้วว่า สมา ทหารผ่านศึกนั้นมีจำนวนมากงบประมาณที่รับอุดหนุนนั้นไม่เพียงพอ องค์การสงเคราะห์ทหารศึกก็ได้ได้รับสมัย สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามที่ท่านรองนายกได้กล่าวนะครับสมัยท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านสมัยท่านรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับได้มอบสิทธิพิเศษในการที่จ้างงานเพื่อที่จะ มีรายได้ส่วนหนึ่งที่จะมาเพิ่มเติมในเรื่องของการดูแลของทหารผ่านศึก ซึ่งในการดำเนินการที่ผ่านมานั้นหน่วยเองเมื่อได้รับงานมาก็ได้มีการตั้งหน่วยงานที่จะมาดูแลกำกับดูแลแล้วก็ เรื่องของการประสานงานในพื้นที่นะครับแล้วก็ตามที่เรียนว่าเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นนั้นก็ได้มีการตั้งกรรมการสอบสวนท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้สั่งการให้มีการสอบสวนดังนั้นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ได้มีการตั้งกรรมการสอบสวน ในหน่วยแล้วก็ได้ดำเนินการปัจจุบันนี้ตามที่ได้กราบเรียนนะครับว่าปปชเองก็ได้เข้ามาดำเนินการหลังจากนั้นแล้วเมื่อปี หกสิบ นั้นก็ได้ไม่ได้ดำเนินการในเรื่องนี้อีกเลยนะครับก็กราบเรียนให้ให้ท่านสมาชิกได้ทราบว่าองค์การทหารผ่านศึกนั้น หน้าที่สำคัญหลักนะครับว่าดูแลทหารที่เขาได้ทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติและครอบครัวได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นงบประมาณต่างๆนั้นองค์การทหารศึกเองก็พยายามที่จะ มีหน่วยกิจการพิเศษต่างๆดำเนินการเท่าที่สามารถดำเนินการได้เพื่อที่จะดูแลเขาเหล่านั้นให้อยู่ได้อย่างมีความสุขครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ